สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกบัวฉัตรหลวงนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะ นี่นะคะ นะใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 95 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ ขนาดความยาว 35 เซนติเมตรนะคะจำนวน 8 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ ขนาดความยาว 45 เซนติเมตรนะคะจำนวน 4 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันค่ะ เรามาเริ่มจากริบบิ้นนะคะ ความยาว 95 เซนติเมตรนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 95 เซนติเมตรนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ แบบนี้ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับมานะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 นะคะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่ค่ะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะ แล้วนะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่ 3 พับเฉียงมา เส้นที่ 4 พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้นนะคะ 8 เส้นแบบนี้นะ นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นะคะ เราก็จะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนนี้ไว้ ต่อมาค่ะ เราจะเอาเส้นล่างสุดเส้นนี้นะ ทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ริบบิ้นนะคะ4เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ ต่อมาค่ะ เราจะเอาเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมานะคะ สอดเข้าไปในรูที่ 1 ค่ะ นี่ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่ 1 ค่ะ ทะลุรูที่ 3 นี่ค่ะ แล้วรวบเข้ามาให้กระชับนะคะ รวบริบบิ้นเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นนะคะพาดข้าม3เส้นนะคะไปแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ จับพาดข้าม3เส้น พาดข้าม3เส้นค่ะ พาดข้าม3เส้นไป ค่ะพาดข้าม3เส้นไปแบบนี้ค่ะเราก็จะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนี้นะเอาเส้นนี้นะคะจับพาดมานะ สอดเข้าไปในรูที่1ค่ะ เส้นถัดมาค่ะจับพาดมานะสอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่3ค่ะแบบนี้ค่ะ นะคะพอเราได้แบบนี้นะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะ แล้วเราก็ดึงค่ะดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ แล้วก็สอดนะคะสอดลอด3เส้นไป นี่ค่ะ สอดลอด3เส้นไปนะคะ จับสอดลอด3เส้น นี่ค่ะ สอดลอด3เส้นไป นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะ พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เราจับขึ้นมา1เส้นนะคะเรานับ1 2 3 4นะคะ นับมา4เส้นนะคะ1 2 3 4นะ เราสอดรูที่4นี้นะคะลอด3เส้นมาแบบนี้ นี่นะ นี่นะคะ นะ เราจะนับ1 2 3 4นะคะสอดรูที่4นะแล้วลอด3เส้นมานะคะสอด4ลอด3มาแบบนี้นะคะ นี่นะ เราก็จะบิดมาแบบนี้เส้นถัดมาค่ะ เส้นถัดมาเราก็บิดมาเหมือนกันเลยโค้งมาแบบนี้เลยนะคะ โค้งมาแบบนี้เลยแล้วก็สอดรูที่4รูถัดมาค่ะลอด3เส้น นะคะแบบนี้ จับโค้งมาค่ะ สอดรูถัดมาแล้วก็สอดลอด3เส้นมาค่ะ แบบนี้เลย นะคะจับนะคะบิดโค้งมานะแล้วเราก็สอดไปค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะจับบิดโค้งมานะ แล้วก็สอดเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้ นะคะแล้วก็ดึงนะคะไล่ไล่ไล่นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงไล่ไปทีละเส้นนะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ นะคะพอเราได้แบบนี้นะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ สอดกลับไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ สอดลอด3เส้นกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ สอดลอด3เส้นกลับไปแบบนี้ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะพอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมาด้านนี้นะคะนี่นะ พับลงมาค่ะบิดเป็นกลวยแบบนี้ แล้วเราก็สอดลงไป นี่นะ เส้นแรกเราไม่ต้องสอด เรายังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ เส้นแรกเราดึงหลวมๆไว้แบบนี้ก่อนนะ เส้นถัดมาค่ะเราก็ดึงมา เส้นถัดมานี้เราดึงให้แน่นได้เลยนะคะนี่นะ ค่ะ แล้วเราก็สอดลงมา แบบนี้ดึงลงมาได้เลยนะคะเส้นถัดมานะ จับนะคะพับมาด้านหน้าแบบนี้ นะคะ เส้นสุดท้ายนะเส้นสุดท้ายนะคะเราก็ดึงมาแบบนี้นะ บิดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดันเส้นนี้ออกนะคะกลีบแรกนี้นะคะที่เราดึงไม่แน่นนะจะทำให้เราสอดได้แบบนี้นะคะเราไม่ต้องเปิดออกอีกนะแล้วก็ดึงให้สุดเลยนะคะแล้วก็มาดึงกลีบแรกลงมาแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้แบบนี้ นะพอเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็พับนะคะพับสอดกลับขึ้นไป นี่ค่ะพับสอดกลับขึ้นไปเก็บแบบนี้ทุกเส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไปเก็บแบบนี้ทุกเส้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ นี่ค่ะ ต่อมานะคะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว35เซนติเมตรนะคะจำนวน8เส้นที่เราตัดเตรียมไว้ เราก็จะเอามาสอดนะคะสอดขึ้นไปแบบนี้ นี่เลยนะ สอดขึ้นไปแบบนี้ทุกเส้นเลยนะคะสอดขึ้นไปแบบนี้ทุกเส้นเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะเราก็จะจับเปิดเส้นนี้ออกนะคะ พับริบบิ้นมาด้านนี้ค่ะ นะพับลงมานะคะ บิดคว่ำแบบนี้นะ บิดคว่ำแบบนี้นะคะแล้วเราก็สอดลงไปในรูนี้ นี่ค่ะดึงลงมา แล้วก็ดึงนะคะนี่นะเราก็จะได้กลีบแบบนี้ พับมาแบบนี้นะคะนี่นะพับลงมานะคะแล้วก็บิดคว่ำแบบนี้ แล้วเราก็สอดเข้าไป นี่ค่ะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมา นี่ค่ะดึงลงมาแบบนี้ นะ ดึงมาแบบนี้นะคะพับมานะ บิดคว่ำมาแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ นะคะดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ นะคะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พับนะคะพับสอดกลับขึ้นไปนะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนนะคะ ใต้ปลายนะคะใต้ปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้นี่นะ เราพับแล้วก็สอดกลับขึ้นไปนะคะทุกเส้นเลย พับแล้วก็สอดกลับขึ้นไปทุกเส้นเลยค่ะ นี่ค่ะพับขึ้นไปเลย นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะเราก็จับตะแคงมาด้านนี้นะคะพับมาด้านนี้ นี่นะเราจะข้ามหนึ่งเส้นมานะคะ จับมานะคะพับมาด้านนี้นะ นี่นะอ้อมมาแล้วก็มาวนหน้าเส้นนี้นะคะหน้ากลีบนี้ นะเราจะสอดในรูนี้นะคะ ปิดลงมานะ ม้วนเป็นกรวยแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วเราก็สอดลงไป นะคะ นะคะดึงลงมาแบบนี้ นี่ค่ะ นะคะแล้วก็จะได้แบบนี้ หนึ่งกลีบนะเส้นถัดมาค่ะแล้วก็ดึงมาแบบนี้นะคะ นะพับลงมานะคะ แล้วก็บิดเป็นกรวยแบบนี้ บิดเป็นกรวยมาอ้อมเส้นนี้นะคะแบบนี้นะนะคะ แล้วเราก็สอดค่ะ สอดลงไป นี่นะ นี่นะคะแล้วก็ดึงดึงนะคะค่อยๆดึงมา ประคองมานะคะประคองเส้นมาแล้วก็ดึงมานะ นี่ค่ะ นะคะมันก็จะได้แบบนี้ ค่อยๆดึงมานะคะ พับลงมาแบบนี้ค่ะบิดเป็นกรวยแบบนี้ นี่นะ แล้วเราก็สอดลงไป นี่ค่ะ พับมานะคะพับมานะ แล้วก็บิดม้วนมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็สอดลงไป นี่นะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะ นี่ค่ะ พับมา บิดเป็นกลวยมานะคะแบบนี้นะ แล้วเราก็สอดลงไปในนี้นะคะนี่นะ เส้นนี้นะคะสอดลงไปในหลังเส้นนี้ สอดลงมาในเส้นนี้ก่อนนะคะ วนอ้อมมาแต่เราต้องอ้อมกลีบด้านในด้วยนะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะแล้วเราก็สอดลงไปด้านล่างนี้ค่ะ นี่ค่ะทะลุลงไปด้านล่างนี้ นี่ค่ะแล้วก็ดึงออกมา นี่ค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ เราก็จัดแต่งกลีบให้สวยงามนะคะนี่นะเราก็จะได้กลีบประมาณนี้ ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะพับสอดกลับขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะเราก็จับเปิดริบเส้นออกนี้ออกมานะคะทำมาด้านนี้นะบิดลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็สอดลงไป นี่ค่ะดึงลงมาประมาณนี้ พับมานะคะบิดลงมาแบบนี้ แล้วสอดลงไปค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ กลีบประมาณนี้เราก็จัดแต่งให้สวยงามนะคะแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พับนะคะพับแล้วก็สอดกลับขึ้นไปด้านบน นะคะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนนะคะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้เราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ เราก็จะเอาริบบิ้นนะคะ ถ้าใครอยากจะเสร็จพอแค่นี้ก็ได้นะคะหรือว่า ใครจะเพิ่มสีเขียวเข้ามาอีกนะคะเป็นกลีบสุดท้ายได้เป็นกลีบบัวสุดท้ายกลีบสุดท้ายได้อีกนะคะ อันนี้นะถ้าใครจะหยุดพอแค่นี้ก็ได้นะคะแต่เราจะใส่กลีบอีกชั้นหนึ่งนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบหรือว่า ยังไงก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะกลีบสีเขียวนี้นะ นี่นะคะพับมาด้านนี้นะพับลงมาค่ะแล้วก็บิดเป็นกลวยแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ แบบนี้ นะคะ เส้นแล้วเราก็สอดใต้ปลายริบบิ้นนี้นะคะกลับขึ้นไป นะคะ แล้วก็ตัดปลายออก เส้นหนึ่งนะคะเราก็สอดเหมือนกันเลย นี่ค่ะรับมา นี่นะคะบิดมาแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไป นะคะเสร็จแล้วเราก็สอดนะคะสอดกลับขึ้นไป นี่ค่ะ นะคะแล้วก็คลี่กลีบออกให้สวยงาม นะคะ นี่ค่ะ ดอกบัวฉัตรหลวงของเรานะคะสวยๆง่ายๆนะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ